สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน และขอสวัสดีท่านผู้ปกครองที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนั้น ต้องเตรียมสองอย่างนี้ก่อนค่ะ หนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีม่วง และหนังสือ อ๋อไม่ใช่ลูกเมื่อกี้หนังสือเรียนเล่มสีม่วง และหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีขาวอ่ะเตรียมให้พร้อมเลยค่ะ เตรียมให้พร้อมเลย อ่ารอเพื่อนหาหนังสือนะคะ
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดฉันไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธออย่าให้เธอเธอคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย
อ่านักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดกับหนังสือเรียนมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนกันก็คือ การหาผลลบโดยใช้กรอบสิบให้นักเรียนเปิดหนังสือเล่มสีม่วงนะคะ ไปที่หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสาม หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสาม เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับครูแพร อ่าเปิดเจอหรือยังคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสาม การหาผลลบโดยใช้กรอบสิบ จะเป็น กรอบสีชมพูอยู่ตรงนี้ เจอหรือยังคะ อ่า หลายคนเจอแล้ว ต่อไปเรามารู้จักก่อนค่ะ กรอบสิบคืออะไร กรอบสิบมีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า ten frame ten frame กรอบสิบนะคะ กรอบสิบก็เหมือนช่องว่างหลายๆช่อง เหมือนหน้าต่าง เหมือนหน้าต่างกรอบสิบก็เหมือนมีหน้าต่างสิบช่อง แถวละห้าช่อง ข้างบนก็ห้าช่อง ข้างล่างก็ห้าช่อง รวมเป็นสิบช่องแบบนี้เราเรียกว่ากรอบสิบหรือ ten frame อ่ะ ดูรูปที่หนึ่ง อ่ะ ครูแพรจะพูดไปตามหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสามเลยนะ ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสาม มีรูปอะไรคะ เขาทำอะไรลูก มีรูปลูกโป่งที่แตกแล้วก็ไม่แตก แบบนี้นักเรียนเจอที่ไหนเอ่ย เจอที่งานวัดเคยเจอไหม งานอนุสาวรีย์ลูกเคยเจอไหมคะ คือเกมปาโป่ง ปาลูกโป่ง ก็คือเราจะต้องเอาลูกดอกเนี่ย พุ่งไปให้โดนลูกโป่งเพื่อให้ลูกโป่งแตกใช่ไหม เหมือนกันกรอบสิบก็เหมือนกัน ในรูปนี้มีลูกโป่งทั้งหมดกี่ลูกคะ ทั้งหมดเลย ทุกช่องนับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า มีลูกโป่งเก้าลูก ครูแพรแทนลูกโป่งนี้ด้วยวงกลมแบบนี้ในกรอบสิบ เราก็แทนไปเก้าวงนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ คราวนี้จะเป็นการลบได้อย่างไร การลบคือการเอาเข้ามาหรือเอาออกไปคะ การลบคือการเอาออกไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกเราก็ต้องเอาออกไป นักเรียนนับสิ มีลูกโป่งแตกกี่ลูกคะ นับจากแถวบนเลยนับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ มีลูกโป่งแตกไปทั้งหมดสี่ลูก เราก็ต้องเอาวงกลมในกรอบสิบออกไปสี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม และ สี่ เราเหลือ วงกลมอยู่อีกกี่วง กี่วงที่ไม่ได้นำออกไป ห้าวง เราจึงเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น เก้า ลบด้วย สี่ เท่ากับ ห้า เก้า ลบออก สี่ ได้ผลลบเท่ากับ ห้า ไปดูรูปต่อไป อ้าว อันนี้คือกีฬาอะไรลูก โบลิ่งใช่ไหมคะ อันที่ตั้งๆอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าพินโบลิ่ง พินโบลิ่งในรูปนี้มีทั้งหมดกี่อันคะ นับทั้งอันที่ตั้งและอันที่ล้มด้วยค่ะ นับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีพินโบลิ่งทั้งหมด สิบ อัน เราก็เขียนแทนด้วยวงกลมในกรอบ สิบ ได้กี่ช่องคะ สิบ ช่อง เมื่อเขียนได้ สิบ ช่องแล้ว เราก็ดูสิคะว่าพินโบลิ่งล้มกี่อัน ล้มทั้งหมดกี่อันคะในรูปนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ล้มไป ห้า อัน เราก็ต้องเอาออกจากกรอบ สิบ ห้า ช่อง เอาออกพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาออกไปแล้ว เหลือพินโบลิ่งที่ตั้งอยู่ ที่ไม่ล้มกี่อันลูก ห้า อันใช่ไหมคะ เราจึงเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น สิบ ลบ ห้า เท่ากับ ห้า เก่งมากค่ะ ต่อไปเปิดหน้าถัดไป เอาหน้านี้เราจะต้องมีดินสอยางลบเตรียมไว้ เราจะทำไปพร้อมๆกันกับครูแพร เขาบอกว่าให้หาผลลบโดยใช้กรอบสิบ หาผลลบโดยใช้กรอบสิบนะคะ มีทั้งหมดสี่ข้อ โดยเป็นตัวอย่างไปแล้วหนึ่งข้อ เราก็ได้ทำอีกแค่สามข้อนิดเดียวง่ายๆ วันนี้งานง่ายมาก อ่า หนังสือเรียนค่ะ เล่มนี้อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เปิดแล้วเนาะ เจอแล้ว อ้าว ดูค่ะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตัวอย่าง เขาบอกว่า มีอยู่ สิบ เอาออก สอง แสดงว่าในกรอบ สิบ มีวงกลมอยู่ สิบ รูป แล้วเอาออกไป สอง เอาออกไป สอง ค่ะ เอาออก หนึ่ง สอง จะเหลือวงกลมอยู่เท่าไหร่คะ เหลือ แปด ดังนั้นเราจึงเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น เป็นเท่าไหร่คะ สิบลบสอง เท่ากับ แปด ถูกต้องค่ะ เก่งมาก ต่อไปข้อที่หนึ่งเราจะทำเองแล้วคราวนี้อ่ะเตรียมดินสอนะ เราจะเติมไปพร้อมๆกัน อ่านพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม มีอยู่ สิบ เอาออก สี่ เหลือเท่าไหร่ล่ะ มีอยู่เต็มกรอบ สิบ เลย เอาออกไป สี่ เอาออกพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาออกครบแล้ว เหลืออยู่เท่าไหร่ลูก เหลืออยู่เท่าไหร่คะ เหลืออยู่ หก เหลืออยู่ หก เพราะฉะนั้นเราจึงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ สิบ ลบ สี่ เท่ากับ หก เก่งค่ะ ไปข้อต่อไป อ้าว นักเรียนอ่านโจทย์พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม มีอยู่ สิบ เอาออก ห้า เหลือเท่าไหร่อ่ะ มีอยู่ สิบ เต็มกรอบ สิบ เลย เอาออกไป ห้า เอาออกพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ ห้า จึงเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น สิบ ลบ ห้า เท่ากับ ห้า เก่งค่ะ ข้อสุดท้ายในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ อันนี้เขาบอกว่า มีอยู่ เจ็ด มีอยู่ เจ็ด แสดงว่าในกรอบ สิบ จะต้องมีวงกลมทั้งหมดกี่วงคะ เจ็ด วง อ่านับพร้อมกันนี่มีวงกลมทั้งหมด เจ็ด วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่มีอยู่ เจ็ด ถ้ามีอยู่ เจ็ด เราจะไม่เติมให้เต็มกรอบ สิบ นะ เราจะเติมแค่ เจ็ด วง หลังจากนั้นเราเอาออกไปกี่วงคะ สาม วง หนึ่ง สอง สาม เหลืออยู่เท่าไหร่ลูก เหลืออยู่ สี่ จึงเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น เจ็ด ลบ สาม เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สี่ เก่งค่ะ ต่อไปเป็นหน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า คราวนี้ เหมือนเดิม ให้หาผลลบโดยใช้กรอบ สิบ เหมือนเดิม แต่เขาไม่เขียนประโยคยาวๆให้เราดูละ เขาให้ประโยคสัญลักษณ์เรามาเลย อย่างตัวอย่างเขาให้ สิบ ลบ เจ็ด อ่า สิบ ลบ เจ็ด เราก็ต้องจินตนาการกรอบ สิบ ใช่ไหม เหมือนในรูปเนี่ย ในหน้าเนี้ยเขาวาดมาให้แล้วกรอบ สิบ มีอยู่ สิบ เอาออกไป เจ็ด สิบลบเจ็ดคือมีอยู่สิบเอาออกไปเจ็ดเอาออกพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะเหลืออยู่เท่าไหร่ เหลืออยู่สามเพราะฉะนั้นสิบลบเจ็ดจึงตอบ สามเก่งมาก ไปข้อหนึ่ง แปดลบหก แสดงว่าในกรอบสิบจะต้องมีวงกลมอยู่กี่วง มีสิบวงไหมไม่มีสิบวงแต่มีเพียงแปดวงแล้วเอาออกไปหกเอาออกพร้อมกันสิมันลบหกแล้วก็เอาออกไปหกเนาะเอาออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเอาออกไปหกเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สอง แปดลบหกจึงตอบสองค่ะเก่งมากเห็นไหมง่ายไหมลูกง่ายไม่ยากเลยกรอบสิบเป็นอะไรที่ง่ายไม่ยากเลยค่ะจินตนาการตามรูปตามนี้เลย ต่อไปข้อที่สอง เก้า ลบสาม เก้าลบสามแสดงว่ามีวงกลมอยู่ในกรอบสิบกี่วงคะ มีเก้าวงลบสามคืออันเอาออกไปหรือเอาเข้ามาเอาออกไปก็ต้องกลายเป็นไงกากบาทเลยใช่ไหมคะกากบาทออกสามนับหนึ่ง สอง สามดูสิเก้าลบสามตอบเท่าไหร่ดูรูปที่เหลือสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเพราะฉะนั้นเก้าลบสามจึงตอบ ตอบหกค่ะเก่งมากเก้าลบสามจึงตอบหกข้อสุดท้าย เจ็ดลบสี่ เจ็ดลบสี่แสดงว่าในกรอบสิบจะต้องมีวงกลมอยู่กี่วง ในกรอบสิบจะต้องมีวงกลมอยู่ เจ็ดวง แล้วนำออกไปหรือเอาเข้ามา เอาออกไปใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นการลบเอาออกไป สี่เอาออกพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม สี่เหลือเท่าไหร่ลูกง่ายมากเหลือสามเพราะฉะนั้นเจ็ดลบสี่จึงตอบ สามเห็นไหมทำแบบฝึกหัดได้ง่ายๆวันนี้ครูแพรพาทำไปเลยในหนังสือเรียน แต่เอ๊ะวันนี้ครูแพรจะมี เด็กๆงานเล็กๆให้เด็กๆทำเป็นงานในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีขาวๆเล่มนี้ค่ะเห็นไหมคะเป็นแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มสีขาวๆเล่มนี้ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าแปดสิบสี่และหน้าแปดสิบห้าเพียงสองหน้ายากไหมเนี่ยยากไหมครูแพรดูสิ ยากไหมเอ่ยมีสองหน้าแค่นี้ไม่ยากเลย แปดสิบสี่และแปดสิบห้า นี่ค่ะมีสองหน้านี้ หน้าแรกเขาให้ใช้การโยงเส้นจับคู่ ลูกก็โยงเส้นแล้วก็จับคู่ หน้าที่สองเขาบอกว่าการแสดงการหาผลลบโดยใช้กรอบสิบและเติมคำตอบง่ายมากๆ เขากำหนดเท่าไหร่วาดลงไปเท่านั้น ลบเท่าไหร่ก็เอาออกไปเท่านั้น เห็นไหม ยากไหม ไม่ยากเลย ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย หลายคนจะบอกว่าครูแพรให้งานเยอะหรือเปล่า การเรียนคณิตศาสตร์ลูกอยากเก่งไหมคะ อยากเก่งเราจะต้องทำแบบฝึกหัดเยอะ เยอะ เป็นไง สู้ไม่สู้ สู้ไหมคะ สู้นะคะ เราสู้ เราจะต้องทำแบบฝึกหัดด้วยความตั้งใจ แล้วนำมาส่งครูแพรในวันเปิดเรียน บ๊ายบาย เห็นไหมนี่เล่มนี้รีบทำเด้อ ครูแพรรอตรวจนะคะ